สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine ครับผมและในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับเกม Door อีกครั้งหนึ่งครับผมใน อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมโอเคมานะครับก็ตามคอนเซปต์เราเลยนะว่าเราจะเล่นเกมผี all in เลยนะผมตลอดทั้งเดือนซึ่งก็ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะผ่านด่านห้าสิบมาได้แต่ว่าครั้งนี้ผมไม่พลาดละอยู่ในนี้นานไม่ได้นะผมไม่งั้นเราจะขาดอากาศตายนะครับผมบอกเลยนะว่ารอบนี้เนี่ยผมได้สามารถผ่านด่านห้าสิบแบบชิวๆเลยนะผมไม่มีอาการแบบเกร็งหรือหัวร้อนเลยนะครับ ผมลองแอบไปนี้ดูไหม แอบได้ เฮ้ยนี่ผมลองใจนะถ้าผมพลาดคือเริ่มใหม่ถือว่าไม่เฟลแล้วกันครับรอบนี้ถ้าเราผ่านได้นะถือว่าดีมากผมไม่อยากมาเล่นผมไม่ใช่คนที่ชอบมายึดติดอะไรนานๆนะคือตอนนี้ผมต้องระวังการจะตกนะผมตกไม่ได้เด็ดขาดเลยผมลนผมลนตรงนี้ว่ากลัวว่าจะต้องเจอ ambush นะที่เหลือไม่กลัวอะไรละขอแค่เกมนี้ไม่เจอก็พอนะผมอยากจะจบเกมนี้ไปตลอดกาลละครับซับเปิดเรียบร้อยฮะเฮ้ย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 โชคดีเป็นลัชถ้า ambush นี่ผมไม่ได้นะ โอเคครับหกสิบสี่ เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่อยากโดนซ้ำรอยว่ะ ใจเย็นเลยนะใจเย็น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 รูททุกอย่างให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปต่อนะครับอยากได้อะไรด้วยอยากได้ไม้กางเขนนะเพราะว่าไม้กางเขนเนี่ยถ้าผมเจอ ambush เนี่ยแล้วผมไม่สามารถที่จะหลบมันได้ทันอย่างเงี้ยเรายังมีไม้ตายนะผมไม่ค่อยอยากไปใกล้ประตูมากนะเพราะเดี๋ยวมันจะเปิดเองแล้วก็เป็นการดึงผีออกมาอีกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี ห้องมืดเฮ้ย ไม่เคยเห็นห้องนี้นะ แต่ว่ามีท่อให้หลบนี่ใช่ไหมหลบได้นะฮะ โอเคมีตู้มีตู้มีตู้อยู่ใกล้ๆนี่คือ stick together ไว้ก่อนเลยแล้วประเด็นคือผมลืมห้องแล้วว่าห้องที่เท่าไหร่ตายหาแล้วเรากลับมาห้องปกติละโอเคค่อยรู้สึกโล่งใจหน่อยแค่สามสิบห้องนี้ครับเราจะเจอ boss fight แล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่า boss fight นี่คืออะไร เป็น อี ไนน์ สู้ๆนะครับบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นใช้ความพยายามมาหลายสิบรอบมากกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนใครก็ได้ครับเป็นคนใจดีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยละกันนะคืออย่างน้อยกดไลค์ให้ผมดันคลิปนี้ให้คนอื่นได้เห็นต่อไปเรื่อยๆนะถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีและมีประโยชน์กับผมมากๆแล้วก็ ก็เชี่ยแล้ว กูไม่น่าพูดเยอะเลยห้องแบบนี้มันไม่ควรอยู่นานนะเราอยู่นานไม่ได้นะหายใจไม่ออกโอเครู้อยู่แหละว่าต้อง stealth แต่ว่าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เอิมเอิมเอิม ทางไหนทีนี้ เฮ้ยผมไม่เคยไปถึงว่ะถ้าตายนี่ผมเสียใจนะเฮ้ยทางตรงกลางโอเคเราต้องเอาไอ้นี่มาใส่ในนี้นะครับ เอออย่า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  โอเคนะ โอเคได้อันหนึ่งละโอเคแต่ว่าไอ้ gap generator อยู่นี่นะรอมันเดินไปก่อน นะครับเราจะเดินสวนไปเอ่อความระดับความใจเย็นคือต้องสูงๆเลยแหละ ไอ้เชี่ย กูประมาทไป ไอ้เวนมี revive ให้หน่อยไหมใช้เงินซื้อได้ไหมเนี่ยสามสิบ Robux เลยนะเล่นไม่ไหวแล้วนะโอ้เจ็ดสิบสามนี่กูต้องห้า part แล้วแหละเออ part ละยี่สิบห้องอะไรเงี้ยห้า part แหละ โอ้ แม่ง special ไหมล่ะทีนี้มันไม่ค่อยคุ้มกับผู้ชมเลยวะดูไม่คุ้มอ่ะแต่ผมก็ต้องลงให้ได้ไม่งั้นต้องก็ไม่มีคลิปลงแล้วอ่ะเออผมขออภัยจริงๆนะที่ว่าผมแม่งประมาทเกินแล้วผมอ่ะไม่คิดว่ามันจะเดินมาใกล้ผมขนาดนั้นด้วยแต่จริงๆผมปาแท่งไฟล่อได้ดีกว่าทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกวะแต่นั่นแหละผมขอโทษจริงๆนะครับโอ้จะบ้าตายโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ Nenine สวัสดีครับผม